นะครับ ผมนัท ศุภกฤตครับ รายงานตัวครับ นะครับ ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนเด้อ ฝากเนื้อฝากตัว นัท ศุภกฤตด้วยครับ ฝากผลงานเพลงด้วยนะครับ ผลงานเพลงมีตอนนี้มีสาม สามเพลงนะครับ เพลงแรกในชีวิตก็คือเพลงทิมฮักปักใจครับ เพลงที่สอง บ่ให้ตั้งตัวครับ แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุด ให้มันชัดเจน ให้มันชัดเจนกันไปเลย ฝากติดตามผลงานของนัทนำด้วยครับเพื่อนๆครับผม ติดตามนะครับ ฝากไปดูที่ช่องแดงด้วยนะครับ แล้วก็ที่ช่องนี้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สู้ๆไปด้วยกันครับ กินขนมดีกว่า ฝากผลงานเพลงด้วยนะครับ เหมือนกันไหมเหมือนกันไหม อันนี้ผมจริงนะครับ สกัดดาวรุ่งอีกแล้ว <laughs> ผมจริงก็คือผมอยากโสดครับ